วัดป่าของพระป่า ไม้ค้ำศรัทธาพุทธ ข่าวคราวของพระบ้าน พระนักเทศน์ ทำให้เกิดความหวั่นไหวในคำว่าพระสงฆ์ ได้ไม่มากก็น้อย สิ่งที่ผู้คนต่างชอบคิดไปเองว่า พระแท้ พระดีไม่มีแล้ว เป็นเพียงการคาดคะเนอย่างหนึ่ง ถ้าคุณไม่เคยกราบพระป่ามาก่อน สายพระป่า คือคำพูดติดปาก และเข้าใจเอาว่า โดยมากจะเป็นธรรมยุตนิกาย แต่ในสายมหานิกาย ยังมีพระป่าลูกศิษย์พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต อยู่ร่วมด้วยอีกหนึ่งสำนัก ซึ่งพระอาจารย์มั่น ท่านบอกว่าไม่ต้องยัตตินิกายใหม่ พระสงฆ์รูปนั้น คือพระโพธิญาณเถระ หลวงพ่อชาสุภัทโท เจ้าอาวาสวัดหนองป่าพง จังหวัดอุบลราชธานี ข้อวัดปฏิบัติวัดหนองป่าพง ในยุคหลวงพ่อชา ได้สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน อาทิฉันมื้อเดียวในบาตร เย็บย้อมผ้าจีวรสบง สังฆาติใช้เอง ห้ามซื้อจากร้าน ทำบาตรถลกบาตรเอง ห้ามญาติโยมทั้งชายหญิงเข้าเขตพระ พระสงฆ์งดใช้เครื่องมือสื่อสารทุกชนิด ภาชนะล้างเอง ห้ามคุยกันเป็นกลุ่ม ให้ภาวนาเดินจงกรม เป็นวัดปฏิบัตินำ ห้ามดูหนังฟังละคร ไม่มีทีวีตู้เย็น ดินแดนวัดหนองป่าพง จึงมีแต่ธรรมและธรรมล้วนๆแม้วันที่หลวงปู่ชาไม่อยู่แล้ว ท่านเจ้าคุณพระเทพวชิรญาณ หลวงพ่อเลี่ยมทิตะธัมโม เจ้าอาวาส และศิษย์ก้นกุฏิของหลวงพ่อชารูปนี้ ก็ยังคงวัดปฏิบัติทุกอย่างดังเดิม แม้วัดสาขาและวัดป่านานาชาติ ที่มากไปด้วยชาวต่างชาติ อาทิเช่นอังกฤษ ฝรั่งเศส ญี่ปุ่น อเมริกา ได้มาศึกษาเรียนรู้ธรรมะ ด้วยวัดปฏิบัติแบบเดียวกันทั้งสิ้น ใครที่จะบวชที่วัดหนองป่าพง จะต้องเป็นผ้าขาว ถือศีลแปดเพื่อดูจริตนิสัยก่อน อย่างน้อยสามเดือน ถ้าสงฆ์ประชุมกันว่าไม่ผ่าน ก็หาจะบวชให้ และพระสงฆ์จากที่อื่นจะมาศึกษาธรรมะอยู่ที่วัดหนองป่าพงนี้ มาอยู่ได้ครั้งละเจ็ดวัน จากนั้นต้องออกจากวัด แล้วค่อยกลับมาใหม่ได้ ถ้าผ่านการประชุมสงฆ์ว่า รับเข้าสังกัด จึงอนุญาตให้เปลี่ยนจีวร บริขารต่างๆและมีที่พักให้ เงินวัดที่ญาติโยมถวายเข้ากองกลางของวัดหมด พระสงฆ์จำเป็นจะต้องใช้อะไรก็ทำเรื่องขอเบิก แต่พระห้ามถือเงินเอง ต้องมีผ้าขาวคอยถือ และดูแลให้ เพื่อเป็นพยานในการใช้ สมัยหลวงพ่อชาท่านอยู่ มีโยมจะถวายรถให้วัด หลวงพ่อบอกยังรับไม่ได้ ต้องประชุมสงฆ์ก่อน ถ้าสงฆ์ให้รับจึงถวายได้ ปรากฏว่าสงฆ์ขาน ไม่ให้รับ จึงถวายไม่ได้ก็มี วัดป่าของพระป่า สายพระอาจารย์มั่น เป็นดุจไม้ค้ำศรัทธา ให้ผู้คนที่รักพุทธศาสนา ศรัทธาพระพุทธศาสนา ไว้วางใจได้ นับว่าเป็นการดียิ่ง สำหรับผู้คนที่มีความคิด เบื่อพระพุทธศาสนา เบื่อพระสงฆ์ ลองเข้าวัดป่า ที่ป่าแท้ๆ ในสายของพระอาจารย์มั่น แล้วจะเห็นปฏิปทาที่แตกต่างจากวัดบ้านอย่างสิ้นเชิง เขาสนทนาด้านธรรม แม้บางครั้ง มีเพ้อเจ้อด้านนิมิต มีเพ้ออดีตชาติบ้าง เนื่องจากผลของการปฏิบัติภาวนา ก็ยังดีกว่าไปสร้างเรื่องบัดสีให้มัวหมองในพุทธศาสนา พระป่า มักจะจำวัดสองทุ่ม และนอนจำวัดถึงตีสาม ลุกขึ้นมาสวดมนต์ภาวนา เมื่อฟ้าสว่างจึงออกบิณฑบาต ฉันข้าวราวเก้านาฬิกาสามสิบนาที แล้วพัก จากนั้นปฏิบัติธรรมสืบต่อ เป็นเช่นนี้ทุกวันทุกวัน หลวงพ่อชาเคยพูดสอนไว้ว่า บวชแล้วจะเป็นพระได้ ต่อเมื่อปฏิบัติภาวนา และมีจิตสำนึกคุณของญาติโยมที่อุปถาก พระสงฆ์ในสายพระป่า จะไม่ธุดงค์เข้าเมือง ไม่เดินริมถนนมากเกินไป และไม่เกินสามรูป ไม่มีเดินขอเรียรายญาติโยม เพราะพระอุปัชฌาย์เขาสอนมาดี มิใช่อุปัชฌาย์ยาเป็ด ที่บวชให้แล้วก็ทิ้งขว้าง ไม่สอนไม่อบรม พระใหม่ ต้องอยู่จำพรรษาที่วัดอย่างน้อยห้าพรรษา และต้องภาวนาอีก ทั้งต้องศึกษาและสอบภาคบังคับ อาทินักธรรมชั้นตรี ชั้นโท และชั้นเอก ครั้นครบห้าพรรษา จะไปไหนมาไหน ก็ต้องขออนุญาตจากครูบาอาจารย์ก่อนเสมอ ความงดงามในธรรมของพระในวัดป่า จึงเป็นการสะท้อนอะไรได้หลายมิติ โดยเฉพาะความศรัทธา บุญอยู่ที่ธรรม กรรมอยู่ที่สร้าง มรรคทางแห่งผลรออยู่ กราบพระพุทธจะโดนทองเหลือง กราบพระธรรมจะโดนใบลาน กราบพระสงฆ์อาจจะโดนลูกเขยชาวบ้าน จึงไม่มีปรากฏในสายพระวัดป่า ที่มุ่งเน้นความเรียบง่าย เรียบร้อย ตามพระธรรมวินัย พระดียังมีอีกมาก ถ้าเราท่านพอมีปัญญาแสวงหา ศึกษาเรียนรู้ ก็ย่อมจะพบ